ตบเข่าฉาด Dispatch แบอีกมุมดราม่าคิมซอนโฮโดนอดีตแฟนใส่ไส้ เงียบฉี่ไปพักหนึ่งแฟนๆต่างนึกว่าจะสงบและจบลงเรียบร้อยแล้วแต่ดราม่าซุปตาเกาหลีคิมซอนโฮกับร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งหลังสื่อจอมแฉอย่าง Dispatch หยิบกรณีร้อนแรงมาแฉอีกครั้งจากประเด็นนางสาวเอแฟนเก่าคิมซอนโฮโพสต์ข้อความแสดงถึงความทุกข์ระทมที่ต้องทำแท้งเพราะอ้างว่าถูกพระเอกหนุ่มล่อลวงให้ทำก่อนที่จะสะบั้นทิ้งความสัมพันธ์อย่างไม่ใยดี โดยสื่อดังกล่าวได้แจ้งว่ามีหลายเรื่องที่นางสาวเอโกหกพร้อมทั้งป้ายสีคิมซอนโฮ โดย Dispatch ได้สรุปถึงประเด็นร้อนดังกล่าวไว้ว่า สำนักข่าว Dispatch นั้นมีภาพถ่ายของทั้งคู่แม้ในช่วงที่ฝ่ายหญิงทำแท้งไปแล้วก็ยังคบกันแบบเปิดเผยไม่เคยหลบซ่อนโดยซุปตาหนุ่มเลิกรากับนางสาวเอเพราะเธอมักจะโกหกหญิงสาวมีพฤติกรรมไม่น่าไว้ใจแอบไปเที่ยวกับชายอื่นอีกด้วยเพื่อนๆและคนรอบข้างเตือนคิมซอนโฮแต่พระเอกกลับหลงรักหัวปักหัวปั๊ม ซึ่งสื่อดังได้ไล่เรียงจุดเริ่มต้นจนถึงวันตัดขาดเอาไว้ว่าชายหญิงบังเอิญพบกันปลายปี หกสอง ในงานมีตติ้งกับเหล่าเพื่อนจึงออกเดทตามประสาคนศึกษาดูใจในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีต่อมาโดยทั้งคู่ตกลงเป็นแฟนกันในเดือนมีนาคม ซึ่งนางสาวเอได้ยอมรับกับพระเอกหนุ่มว่าตัวเองผ่านการมีครอบครัวและหย่ามาแล้วตอนกลางเดือนมีนาคมจากนั้นช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งสองยังคงคบกันได้ดีมีควงไปเที่ยวเมืองปูซานไปแม่น้ำฮันแถบชานเมือง และสถานที่ต่างๆมากมายแต่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ยุติความสัมพันธ์ครั้งแรกในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะนางสาวเอโกหกซ้ำไปซ้ำมาแต่แล้วคิมซอนโฮก็ให้อภัยด้วยคำขอโทษจากหญิงสาวในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากวันนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวเอได้รู้ว่าตัวเธอกำลังตั้งท้อง จากนั้นเธอจึงโทรแจ้งข่าวแก่หนุ่มคิมซอนโฮ เธอร้องไห้พร้อมกับส่งข้อความหาพระเอกหนุ่มอีก แต่คราวนี้นางสาวเอใส่ร้ายว่าพระเอกหนุ่มตอบกลับด้วยข้อความไม่ดี ทั้งที่จริงเขาตอบกลับว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดี อย่าร้องไห้เลยนอกจากนี้สื่อดังเกาหลียังไปถามรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งคิมซอนโฮเคยปรึกษาเรื่องฝ่ายหญิงตั้งท้อง รุ่นพี่คนดังกล่าวบอกว่าทั้งคู่ครุ่นคิด ถึงแม้จะเป็นเรื่องน่ายินดี แต่มีเหตุผลหลายอย่าง ทั้งสองจึงตัดสินใจเอาเด็กออก โดยนางเอไปทำแท้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาปลายเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคม คิมซอนโฮแนะนำนางสาวเอให้พ่อแม่รู้จัก และค้างที่บ้านพ่อแม่หนึ่งคืน ซอนโฮให้ยาบำรุงร่างกายเป็นของขวัญเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นช่วงกลางเดือนสิงหาคมพระเอกหนุ่มยังทำซุปสาหร่ายให้ฝ่ายหญิงทานสองสัปดาห์ติดต่อกันอีกด้วย จากนั้น Dispatch ได้สอบถามเพื่อนของซอนโฮอีกรายซึ่งได้ให้ข้อมูลว่าซอนโฮพยายามสร้างความมั่นใจให้ฝ่ายหญิงและไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้สึกเดียวดายจึงรับเลี้ยงสุนัขชื่อโฮอาซึ่งมาจากชื่อของทั้งคู่จากนั้นในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมทั้งคู่ก็ยังคบหากันตามปกติทั้งสองควงกันไปปาร์ตี้และคาเฟ่สุนัขต่อมาเดือนธันวาคมนางสาวเออ้างว่าถูกอดีตสามีคุกคามซึ่งซอนโฮเป็นห่วงอดีตแฟนเป็นอย่างมาก ซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีรายงานเรื่องดังกล่าวผ่านทาง Dispatch และจากเรื่องนี้เพื่อนของคิมซอนโฮอีกรายก็ทราบประเด็นนี้ ในช่วงมกราคมถึงเมษายน หกสี่ จบจนถึงเดือนมีนาคม หกสี่ คิมซอนโฮแสดงละครเวทีเรื่องไอซ์โดยอดีตแฟนสาวก็เดินทางมาชมด้วยแต่แล้วสุดท้ายทั้งคู่ได้เริ่มห่างกันโดยเพื่อนคนหนึ่งของซอนโฮบอกว่าพระเอกหนุ่มค่อนข้างช็อกเมื่อทราบว่าอดีตแฟนแอบถ่ายภาพและวิดีโอส่วนตัวของเขาเก็บไว้ในแล็ปท็อปของเธอตั้งแต่ทั้งคู่ยังคบหากันอยู่ กระทั่งความสัมพันธ์ได้ยุติลงในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเพราะหมดความไว้ใจกันและกันเหตุมาจากการโกหกและปัญหาส่วนตัวต่างๆของนางสาวเอในการนี้หญิงสาวได้ส่งข้อความต่อว่าในวันที่ สิบสอง มิถุนายนก่อนจะตัดสินใจโพสต์ข้อความทั้งหมดในโลกออนไลน์วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมกับเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นเพื่อนของซอนโฮเล่าว่าที่ผ่านมาซอนโฮอดทนและให้อภัยเสมอมาส่วนสาเหตุที่ออกจดหมายเพราะอยากรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว ทั้งนี้เพื่อนของคิมซอนโฮยังเล่าต่ออีกว่านางสาวเอเป็นคนติดหรูใช้จ่ายเงินมือเติบเธอเคยซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม เจ็ด ล้านวอนซึ่งซอนโฮก็ให้เงินเธอเพื่อนทุกคนของซอนโฮรู้ว่าพระเอกหนุ่มไม่ใช่คนติดแบรนด์พวกเขาแทบไม่เคยเห็นอดีตแฟนสาวจ่ายอะไรเลยมีแต่ซอนโฮเท่านั้นที่จ่ายนี่จึงเป็นเหตุให้คิมซอนโฮใช้ชีวิตแบบมัธยัสถ์โดยซอนโฮยังให้เงิน สอง ล้านวอนสำหรับค่าผ่าตัดและค่ารักษาพยาบาลแก่อดีตแฟนสาวอีกด้วย เชื่อว่าเรื่องร้อนแรงดราม่าแห่งความรักครั้งนี้ยังคงไม่จบลงโดยง่ายซึ่งแฟนๆทั้งหลายต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกับประเด็นล่าสุดนี้อย่างอึกทึกบ้างก็บอกว่าข่าวแบบนี้คล้ายๆกับที่พระเอกชาวไทยหลายคนเคยเจอแถมยังถูกเล่นงานจนหมดอนาคตไปเลยทีเดียว